ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว HONDA LEAD 125 นะครับ ทั้ง 2 วาล์วแล้วก็ 4 วาล์วเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับทางช่องของปุ้มกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับปุ้มก็จะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับแลกประสบการณ์กันแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถ HONDA LEAD นะครับ ก็เป็นวันที่ใช้งานปกติในการวิ่งงานของปุ้มนะครับ วันนี้ถามว่าเจอปัญหาอะไรนะครับ ก็ปัญหาที่เจอนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้เบรกของเจ้า HONDA LEAD 125 นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ปุ้มก็เคยมีพูดถึงเรื่องประเด็นนี้ไปแล้วนะฮะ ก็คือว่าเบรกของเจ้า HONDA LEAD เนี่ยมันเป็นเบรกที่เป็นปั๊มแบบลูกสูบเดียวนะครับ ส่วนเบรกหลังอ่ะมันจะเป็น เบรกแบบดรัมเบรกนะครับ การเบรกของเจ้า HONDA LEAD ตัวนี้มันก็จะมี combine เบรกเข้ามาช่วยด้วย ประเด็นก็คือว่าเวลาเราใช้งานจริงอะฮะเบรกมันเบรกไม่ค่อยจะอยู่หรอกฮะ ก็ถ้าคนที่ใช้ HONDA LEAD ด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอทราบดีนะครับ ถามว่า มันต้องใช้ระยะเบรกพอสมควรเหมือนกันในการเบรก ในทางที่เราขี่นะครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วว่ามันต้องเผื่อระยะในการเบรกปัญหาวันนี้ที่เจอก็คือว่า เบรกนะครับ ก่อนหน้านี้ปุ้มใช้เป็นผ้าเบรกเดิมที่มันติดรถมา แต่ว่าหลังจากใช้มาระยะหนึ่งแล้วผ้าเบรกมันหมดปุ้มก็เลยไปเปลี่ยนเป็นผ้าเบรก ตัวใหม่มา แต่ว่าอันนี้มันเป็นผ้าเบรกแบบถูกนะครับคือมันเป็นสีฟ้าๆผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยใช้กันบ้างหรือเปล่านะตอนนี้ใช้อยู่แต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็ใช้อยู่ใช้มาได้ระยะแล้วประมาณ3เดือนคร่าวๆนะฮะแต่ว่ามันก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรก็คือจนมาวันนี้ที่ปุ้มใช้งานเนี่ยเราวิ่งเส้นบางนาตราดนะครับแล้วไปเจอปัญหาก็คือว่า เหมือนผ้าเบรกอะครับมันไม่ค่อยจับจานนะฮะจับไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็เลยลองกำปล่อยกำปล่อยดูเพราะว่าตอนนั้นปุ้มวิ่งเส้นบางพีแล้วด้วย มันไปเกิดปัญหาตรงที่ว่าตอนนั้นอะรถมันเยอะ แล้วปุ้มก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 80-90 แล้วมันมีรถจังหวะหนึ่งครับรถ10ล้อมันเบี่ยงขวาเข้ามาปุ้มก็พยายามเบรกแต่มันเบรกแล้วมันเบรกไม่อยู่ก็เกือบจะไปจิ้มตูดรถ10ล้อละเพราะว่า เบรกอะฮะมันไม่จับกับจานเบรกแบบ ให้เรารู้สึกว่ามันมีอาการที่ว่าจับแล้วมันเบรกอะ ทีนี้พอนั้นผมก็เลยลองกำปล่อยช่วยดู ระยะมันก็เหลือนิดเดียวที่เกือบจะถึงท้ายรถ10ล้อแล้วโชคยังดีที่ว่าเราเผื่อระยะมาฮะก็เลยเนี่ยครับเป็นประสบการณ์หนึ่งที่เราเจอนะฮะหลังจากนั้นที่ว่าพอเริ่มชะลอรถได้เนี่ยปุ้มก็เลย ขี่ไปสักพักหนึ่งก็เพลินเจอปั๊มบางจากปุ้มก็เลยขี่เข้าซ้ายแล้วก็เข้าปั๊มบางจากไป นะฮะแล้วก็ไปจอดพักรถอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะฮะ ก็ดูอาการแล้วตั้งแต่แรกที่ก้มลงไปดูเลยก็เห็นว่าโอ้ผ้าเบรก มันเหมือนกับแบบ มันร้อนนะครับแล้วมันมีควันขึ้นเลย ก็เลยงงปกติมันไม่เป็นเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเจออาการนี้กันบ้างหรือเปล่าแล้วก็พอดูที่จานเบรกปุ๊บ มันก็ร้อนแบบเหมือนกับว่ามันมีรอยไหม้อยู่สักหน่อยนึงแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากฮะพอผมไอ้นั่นปุ๊บผมก็เลยไปเอาน้ำใส่ขวดมาแล้วก็ราดไปที่ตัวจานเบรกกับผ้าเบรก ก็ให้มันเย็นลงนะฮะสักพักหนึ่งก็พักปุ๊บผมก็ ขี่รถต่อเพราะต้องวิ่งงานนะฮะก็ ทีนี้มันก็เริ่มดีขึ้น ครับก็เลยไม่แน่ใจว่าอาการนี้เพื่อนๆเคยเจอหรือเปล่าก็เลยตกใจอยู่นิดนึงนะฮะ แอบตกใจอยู่นิดนึงนะฮะก็ เลยอยากจะปรึกษากันอย่างนี้แล้วกันนะว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในท้องตลาดตอนนี้มันมีผ้าเบรกยี่ห้ออื่นซึ่งมันดีกว่านี้ไหม ซึ่งอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันแนะนำมาในใต้คอมเมนต์ใต้คลิปปุ้มนะครับ เผื่อมันจะมีผ้าเบรกที่มันดีกว่านี้แล้วปุ้มจะได้นำมาใช้แล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันว่าผ้าเบรกตัวนี้ใช้แล้วมันเป็นยังไงนะฮะ คือใช้ผ้าเบรกศูนย์มาก็เยอะแล้วแต่ว่าผ้าเบรกศูนย์เนี่ยผมใช้แล้วมีความรู้สึกว่ามันหมดเร็ว แล้วมันก็ดีฮะแต่ว่ามันก็คือมันไม่กินจานไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันหมดเร็ว ก็เลยไปเอาผ้าเบรกตัวนี้มาใช้ซึ่ง ทางช่างเขาก็บอกว่าใช้ได้จริงๆมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าพอถึงระยะหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าด้วยเนื้อผ้าเบรกมันนะฮะมันจะอาจจะแข็งเกินไปมันทำให้การที่ว่าพอเราเบรกปุ๊บประสิทธิภาพในการที่จะไปจับกับจานเบรกอะมันเลยลดน้อยลงหรือเปล่า ก็ นะฮะ เสี่ยงตายอีกแล้ววันนี้ <laughs> ก็มาแลกประสบการณ์กันนะครับส่วนอีกประสบการณ์หนึ่งนะฮะที่เจอมาวันนี้ก็คือว่าผมก็ขี่วิ่งงานนี่แหละก็เส้นบางนาตราดนะครับซึ่ง ในถนนบางนาตราดถ้าเพื่อนๆนึกภาพตามนะครับก็คงจะนึกออกนะฮะมันจะมีเลนนอกกับเลนในนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเรียกกันยังไงนะครับแต่สำหรับผมนะผมวิ่งเลนนอกเลนนอกก็คือว่ามันเป็นทางปกติที่สำหรับมอเตอร์ไซค์วิ่ง ใช้งานทุกวันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเลนในเนี่ยมันจะเป็นเลนที่ตำรวจเขาห้ามเข้าไปวิ่งข้างในนะฮะ ก็เลย วิ่งเลนนอกมาทีนี้พอวิ่งเลนนอกมาช่วงก่อนจะถึงบางพีนิดนึงมันจะมีทางเบี่ยงออก แล้วทีนี้มันมี GPX โดนนะครับขี่ตามหลังปุ้มมาก็ขี่มาจนตีคู่กันเลย แล้วก็มันจะมีทางเบี่ยงออกที่จะเข้าเลนในเขาก็เบี่ยงที่จะเบี่ยงออกเข้าเลนในครับแล้วก็ปุ้ม ก็ขี่ไปปกติอะทีนี้พอหันไปมองกระจกหลังอีกทีนึงอะ ความรู้สึกเลยครับได้ยินโครม รู้แล้วว่าเขาล้ม ก็เลยหันไปมองกระจกหลังแล้วรู้สึกเลยว่าที่สาเหตุที่เขาล้มมันเพราะอะไรเพราะตอนนั้นที่ผมเห็นอยู่มันมี น้ำเจิงอยู่แล้วก็มีขี้โคลนอยู่ตรงข้างทางที่เราเบี่ยงออกไปฮะ ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะฉลับแล้วไปโดนขี้โคลนนะฮะแล้วก็เลยทำให้รถเขาล้มแต่โชคยังดีนะผมมองกระจกหลังแล้วคือเขาอะ ไม่ได้ล้มไปในเลนของถนนใหญ่เขาล้มอยู่ ในข้างทางที่กำลังจะเบี่ยงออกไปนะฮะ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์กันทีนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะฮะเวลาเราใช้รถใช้ถนนนะฮะ ก็ขี่กันด้วยความระมัดระวังนะฮะ มันเป็นอะไรที่แบบช่วงเวลาแค่เสี้ยววินาทีมันอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับคือการไม่ประมาทผมว่าดีที่สุดนะฮะถ้าเกิดมันพลาดพลั้งมาเจ็บตัวไม่มากมันก็ไม่เป็นไรฮะทีนี้ถ้าเกิดมันเกิดอะไรที่มันเป็นไปมากกว่านี้นะครับมันก็อาจจะเรียกร้องกลับมาไม่ได้ก็เลย ฝากเพื่อนๆกันไว้นิดนึงนะฮะเพราะว่าผมเข้าใจว่าเพื่อนๆอ่ะเวลาขี่รถถนนใหญ่อ่ะเวลามันโล่งๆอ่ะก็ต้องการใช้ความเร็วกันนั่นแหละแต่ก็นิดนึงนะฮะถ้าเกิดเตือนตัวเองได้ขี่กันช้าๆได้มัน ก็จะปลอดภัยกับตัวเองนะครับจังหวะไหนเราขี่เร็วได้เราก็ขี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับปุ้มจะมีนะครับทำเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ผลิตโดยคนไทยนะครับ แล้วก็ จะลองขี่นะครับใช้งานแบบ test drive ให้ดูเลยนะฮะว่ามันใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับได้ข้อมูลมาคร่าวๆนะครับว่ารถคันนี้แรงมากนะครับใน สายรถไฟฟ้าเนี่ยเขาแรงที่สุดแล้วนะฮะเร็วๆนี้เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับแล้วก็ กำลัง in trend เลยรถไฟฟ้านะครับในหมู่ไรเดอร์นะครับแล้วก็กลุ่ม Messenger นะครับที่เขาใช้งานกันนะฮะ ก็เดี๋ยวมาตามดูนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆต้องถูกใจแน่ๆเลยแหละฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามทางช่องของปุ้มนะครับถ้า เพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากเข้ามาตามหาข้อมูลเกี่ยวกับการใช้รถเจ้า HONDA LEAD หรือรถตัวอื่นๆที่ปุ้มจะมานำเสนอในคราวหน้าคราวต่อไปนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆ